ครับวันนี้แล้วก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะฮะที่ส่งมาจาก chilinro.com ประมูลเริ่มต้นที่1 บาทนะฮะเป็นเว็บประมูล ฟังจากของข้างใน เหมือนจะใส่ไม่แน่นเลยนะฮะ มัดด้วยฟาง หรือเปล่า เหมือนกับพลาสติกอย่างดี นะฮะโอ้แน่นตัดก่อน ตัดแล้วนะฮะ ก็จะมีชื่อผู้ส่งแล้วก็ชื่อผู้รับก็คือผมเอง ผมประมูลมาได้ ในราคาที่100เท่าไหร่ก็ลืมแล้ว คัตเตอร์ไปไหนวะ เดี๋ยวหาคัตเตอร์แป๊บ นี่ แกะยากเลย แฮม แฮม <laughs> มันคือขากล้องนั่นเอง นะฮะ ผมจะเอามาใส่โทรศัพท์น่าจะใส่ได้นะฮะ ก็คือสูงด้วย สูงแค่นี้ <laughs> ก็โอเคนะฮะสูงแค่นี้ ก็ได้มาราคา100เห็นไหมเนี่ย โอ้ย หยุดไว้ทำไมทีนี้ นี่ดูเลย โฟกัสครับ โฟกัส ขากล้อง ขาตั้งกล้อง3ขาไซส์เดียวนะฮะ136 บาทนะ ประมูลไปแล้วครับ136 บาท แล้วก็รวมค่าส่งค่าอะไรค่าภาษีค่าอะไรก็ อยู่ที่180 กว่าบาทเนี่ยฮะ น่าจะ188นี่แหละ ก็โอเคครับ ราคาก็พอใช้ได้ เดี๋ยวจะไปประมูลใหม่อีกครั้งนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมสั่ง แต่ว่าของที่ บรรจุมาก็ ไม่ค่อยจะมิดชิดปลอดภัยนะฮะ ไม่กันกระแทกอะไรเลย โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้ดูนะฮะ โอเคครับ
Yes.